สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ เป็นคลิป
ของวันนี้นะครับผมวันหวยออกเนาะใครโดนหวยกินบ้างคะอ่ะฮะวันนี้เลยนะครับผม1 กุมภาเนาะผมจะพามา
เสนอ
สายอีก2ตัวนะ
เอื้องสายอีก2ตัวแต่คลิปนี้ผมจะเสนอเอื้องสายตัวนี้
เอื้องสายสามสีครับผม
เอื้องสายสามสี
สามสีเป็นสกุลสายนะครับผมมาดูใกล้ๆเลย
นะครับผมลำต้นอวบลำต้นอวบ
ต้นสมบูรณ์มาก
ดูเลยครับลำก้านสมบูรณ์มากนะครับผม
ก้านสมบูรณ์รากสมบูรณ์
รากสมบูรณ์มากนะครับผมรากสมบูรณ์มากนะ
ลำยาวกำลังดีกำลังปลูกนะผมตรงนี้เอื้องสายสามสีนะครับผมเป็นกล้วยไม้สกุลสายเป็นกล้วยไม้สกุลสายที่กำลังทิ้ง
ไปเพื่อเตรียมออก
เอื้องสายสามสีเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายาก
อีกตัวหนึ่งที่นักสะสมกล้วย
ไม้ที่นักสะสมกล้วยไม้ควรมีเก็บไว้ติดบ้านควรมีติดไว้นะฮะควรสะสมไว้เนาะสายสามสีนะครับผมดอกเป็นพวงระยะ
ยาวใหญ่นะครับผมเวลาออกดอก
ดอกสีม่วงสวยลายจุดขาว
แซมขาวด้วยเบาๆนะครับผม
สามสีนะสายสาม
สีลำใหญ่ๆแบบนี้เลยลำใหญ่
สมบูรณ์มากครับผมไม้จากป่านี้สมบูรณ์
มากผมได้มาประมาณ30กิโลนะครับผมได้มาไม่มากเนาะ
แต่ผมจะโชว์ให้ดูประมาณนี้นะครับผม
สายสามสีผมจัดจำหน่ายครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่
แบบนี้
กำละ1กิโล1
800 บาท1กิโล
800 บาทรากสมบูรณ์แบบนี้กำลังแทงยอดใหม่ขึ้นมา
1กิโล800 บาทส่งฟรี
เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม3กิโล
2,000 บาท3กิโล2,000 บาท3กิโล2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่
สนใจโทรมาทักแชท
มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0994188988 หรือทักเราไปที่เพจ
บูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ของเราโดย
นะผมทักข้อความ
ได้เลยตรงนี้สำหรับเอื้องสายสามสีลำต้นสี
อวบสมบูรณ์ทิ้งใบทั้งหมดเพื่อ
เตรียมออกดอกแล้วทิ้งใบทั้งหมด
เตรียมออกดอกแล้ว
รากสมบูรณ์มากทั้งหมดนะครับผมรากสมบูรณ์มากทั้งหมด
กำละ1กิโลแบบ
นี้800 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกพัน
นะทักแชทแอด
ได้มาได้เลยที่เบอร์ 095941
988
0959418988
นะครับผมหรือ
โทรมาเลยที่เบอร์เดียวกันนี้ 09594
8988 สำหรับใครที่กำลังหาเอื้องยาวสกุลสายนะครับผมปลูกห้อย
หัวยาวลงมาเลยปลูกใส่กาบมะพร้าวสับ
ถางห้อยหัวลงมาแบบนี้นะครับผมเวลาออกดอกเขาก็จะเป็นพวงระยะยาวใหญ่ลงมาเลยนะผมดอก
มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะผมเป็นอัตลักษณ์ของ
ไม้ป่าทุกชนิดจะมีกลิ่นหอมบาง
ก็มีกลิ่นหอมมากบางชนิดก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ
ตรงนี้นะ
แชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 941
988 1กิโล100บาทส่งฟรีเก็บปลาย
ไม่บวกเพิ่ม พิเศษ 3 กิโล
กิโล 2,000 บาท 5 กิโล 3,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวก
เพิ่ม เอื้องสกุลสายอีก 1 ตัวที่
สะสมกล้วยไม้ นักสะสมกล้วยไม้ควร
มีไว้ติดบ้านนะฮะรากสมบูรณ์ ต้นอวบยาว
นะครับผมพร้อมออกดอกลำสวยมาก
ไม้ป่านี้มาแบบสวยมากนะครับผมส่วน
ให้ทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่ 0959
18988 นะสำหรับเอื้องสาย3สี
เอื้องสายสามสี
ของเรามีตลอดครับผมของเรามีตลอดนะผม
กำลังทิ้งใบ
เตรียมออกดอก มีนาถึงเมษายนนี้สาย
กำลังออกดอก แต่บางป่าก็ออกดอกแล้ว ที่บ้านผมปลูกไว้ก็ออกดอกแล้วเช่นกันนะ
เอื้องสายสาม
นะสำหรับที่
ผมขอลาไปก่อนมาแบบสั้นๆ มาเร็วเคมเร็ว
นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะผมฝาก
ติดตามให้ด้วยนะ กดไลค์
กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับผม
คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปช่อง Pos A Channel ให้
สองคนด้วยนะครับผม
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ยังไงกดไลค์ให้เรากด
นะครับผมสำหรับคลิปนี้
เรื่องสาย3สีนะ ต้นสมบูรณ์ใหญ่ๆ อวบยาวเลย 1 กิโลกรัม800 3 กิโลกรัม2,000 5 กิโลกรัมพิเศษ 3,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม 0959418988 ไปที่สนใจโทรมาเลยครับ 0959418988 หรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดี